คำพรเป็นถ้อยสุนทรแด่โยมทั้งหลาย อาลัยจริงๆ โยมหญิงโยมชาย ข้างหน้าขวาซ้ายที่ให้เมตตา สมภารลูกวัดได้ที่จัดต้อนรับ เหมือนรอยประทับ ที่บนหินผา อธิษฐานสนงฝังใจติดตา ฉันขอสัญญาว่าไม่ลืมพระคุณ สาธุ สาธุเด้อ โอ้ย อินอยู่ฟ้า ประทานสิ่งขันมงคล ให้เห็นผลไพศาล อย่าได้นานรอเกิม ชาตินี้เด้อให้สมแมง สมกับแปงสร้างก่อ บ่ได้รอชาติหน้า ให้เลิงลาว่าแจ่มใส ผู้ที่ซื้อเลขไว้ ให้ถืกแม่นนออักโข ทั้งสองโตสามโต ได้โฮฮาเฮฮ้อง ซื้อบ่ตรงฉันขอร้อง วางใจให้โดดเด่น ตั้งว่าเสียค่าลิ้นภาษีช่วยรัฐบาลเด้อแม่เด้อนะ บ่อยากเสียว่านั้นก็ให้อยู่เฉยๆ อย่าหัวซามันเลย ชาติบ่พอสิรวยย้อน ขอแถมพรทุกคนท่าน จงสำราญสิ้นสุข ให้มีสุขดังแมง สมดามคู่สุขคนนะ เว้าเท่านี้น่าสิแล้ว I must go now ตกถึงคราวสิลาไปให้อยู่ดีเด้อจ้า จังสิอยู่วันหน้าไอ้สิมาอีกอยู่ Forget me not ฮู้คำนี้อยู่ดอกน้อ นะ
Stop stop you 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 you
แม่นหยังอีกละวันเนี่ย
ตาเทศภาษาอังกฤษบัดนี้
นักเขียนปริญญากันแนวนี้เนาะรับมาหมาดๆวันที่ 13 ธันวา
อยู่ข้างบนเทศภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างแปลออกบ่เนาะบัดนี้ เดี๋ยวนี้ไองง
เดี๋ยวแปลให้ฟัง
ผมแปลสิแปลอยู่
จังสัน
ดี
เออ แม่เขาว่าหอดใส่ละวัน
อีหยังล่ะ I must go down
เออเว้าเท่านี้น่าสิแล้ว I must go now ตกถึงเข้าสิลาไปให้อยู่ดีเด้อจ้า จังสีอยู่วันไหนสิมาอีกอยู่ Forget me not หูคำนี้อยู่ดอกน้องนะถ้าคิดบ่พอขอบอกอย่าลืมฉันเด้อ กูดไปกันหยุดสต็อปก่อนทนขอเว้นพูดอีกคำว่าดินจบรายการเสร็จฟัง ความสุขังพลัง ขอจงมีแก่ท่าน โอ้ยฉันลาแล้ว ขออยู่ดีสันดอกนา จะลืม
เอาละในตอนนี้ จังว่ามาบัดนี้ถึงเข้าสู่การเศร้าเหงาในสวงไข่บ่สวง คือสิเป็นบาปวงห่วงน้ำยาพี่น้องสาวท้องถิ่นไทย โควิดมาเข้าใกล้อุกบักใหญ่บ่เห็นหน มีแต่หนทางการมีอังมาโนค่าแขน ทั่วดินแดนค่าคันถือเป็นกรรมคำยิ่งใหญ่ โควิดไหลหลังเข้าโฮมเต้าสู่แจ เมืองอู่ฮั่นนั้นแท้แผ่นดินแพ้โควิดบ่อนเกิดโอยภัยพิ แผ่ไปบ่มีหยัง มีแต่จังไปหน้า ปานศิลาคนนุ่นเมืองมนุษย์เกิดเรื่องวุ่น เอาหยังแก้จังสิหาย โควิดมีพิษร้าย ติดต่อง่ายขยายผล ติดจากคนไปหาคนทุกแห่งหนสกลพื้น 14 คืนวันมื้อบ่ทรงคือว่าสิป่วย ถึงเข้าช่วยโลกหลายขยายล้นลื่นไหล จนว่าปอดสิไหม้ลามไหลปานไฟเผา บ่มีเซาหยุดพัก แผนงเสริมเติมตั้ง ยาอีหยังสิมาแก้ซุมเฮา แม้ได้เซาป่วย ให้อุ่นไหวโศกเศร้า ให้เฮาได้ซุ่มเย็น จากแม่นเวรนอยังนอ กำยังนอมาตาไหล ทาราไหลนั่งกุมยมย่อยเช็ดน้ำตา ทั่วแผ่นดินแผ่นฟ้าโลกหาลงมากิน จักสิผินพันพักเบิ่งอันใดพอให้กุ้มมรสุมเข้านี้ แสนเต็มที่เสียสู่คน ให้ทุกคนอยู่บ้านสถานห้องแห่งนอน สิกินหยังละหมู่เจ้าเซาอยู่บ่ทำงาน รัฐบาลให้หยุดพักโคสู่แนวแถวทาง การเดินทางให้หยุดไว้ การบินไทยให้เซาส่ง เรืออยู่โขงท่าน้ำให้หยุดข้ามล่องลอย การขนส่งใหญ่น้อย ทยอยส่งผู้โดยสาร เพิ่นตั้งฐานจุดสกัดคัดกรองขนองพื้น ทุกทิศพื้นสุทาสน เฮาทุกคนเสมอดัง พากันนั่งอยู่บ้านตาม่านเหลือกกระดิ่ง อีกพระเณรกะบ่เว้นให้พักอยู่เซาในวัด ประเพณีจัดงานบุญให้พักเซาหมดเกลี้ยง บุญพระเวทเคยเทศน์เสียงเทศน์แหล่ เอาบุญมหาชาติ เพิ่นประกาศอยู่ปังปัง เพิ่นประกาศอยู่ปังปัง ให้หยุดยั้งพักเซา ตื่นโมงเช้าเอาอ่างในอก ยกขาถูกเดินจร นั่งนอนกะอุกเอา มีแต่เมามัวย่าน ทั้งกันสิเอาโทษ สั่งมาโพดคักแท้ บ่เคยพ้อพบเห็น ย่างหลีกหลี กเว้นเว้นไปแห่งหนใด อนามัยปิดดังปากหูเตรียมไว้ ให้หายใจบ่ถึงท้อง ไผได้ลองสิฮู้อยู่ มีแต่อกโอดโอหูเออเยอดัง สาธุเด้อ อย่าได้หยุดอยู่ยั้งตลอดที่ลมหายใจ คันบ่ตายเป็นผีกะว่าบุญละคราวนี้ หรือกรรมมีแต่เขากี่สนเขามาดึงจอง เวรจึงมาแล่นตองเอาสายของใส่หู เดี๋ยวนี้น้อไปทางใดนั่งอันตู้สิ่งลิงอยู่บ่มืนตา เวทนาทนทุกข์อังสวงดอกคาแค้น ทั่วดินแดนก็คือเขาซุมเฮามนุษย์โลก มีแต่ทุกข์โศกฮ้อนนอนแป้นบ่สบาย มีผู้ตายเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น สถิติแล่นขึ้นคืนมื้อนับบ่ไหว ปานใดเด้ อันโควิดโรคร้ายสิหายสวงเศร้าหมด ปานใดเด้เฮาสิเศร้าลันทดสวงกัดใจให้แค้น ถึงปานใดสิเศร้าแน่นเอาในไข้บ่สวง ให้หายห่วงอดเอาเศร้าแค้นแน่นใจ ข้อที่หนึ่งบอกไว้ใส่ไว้ในแนวกอง ข้อที่สองสันไลใส่สบู่บัดยามล้าง ข้อที่สามเทียมข้างอย่าวางไว้ห่างต่อ เจลแอลกอฮอล์พักไว้อย่าไล่ถิ่มเป่าได้ ข้อที่สี่อย่าล่วงย้ายไปที่แออัด สารพัดโรคาสิแผ่มาหุ้มเต้า อย่าพากันกินเหล้าสังสรรค์นำหมู่ ไผติดเชื้อกะบ่ฮู้ ไผซอยสิทุกข์ใจ ข้อที่ห้าบอกไว้ให้ไกลห่าง ทางสังคมเข้าอบรมก็คือกัน ให้เอาตนไกลเนื้อ อย่าได้เฟือน้ำขัง หาทางป้องกันแน่ เกิน 2 เมตรเที่ยงแท้ หาทางแก้ให้สวงเว ง ภาวนากายเว้นบำเพ็ญเนทางบุญ กันเอาคุณความดีปราบผีพงเป่า หนักเป็นเบาทนสู้ อย่าลืมครูผู้สอนสั่ง ยืนหรือเดินนอนนั่งให้เที่ยงมั่น อย่าลืมแผ่แผ่กุศล พวกหมู่เฮาสิปราศจากพ้นโรคหาบ่มากิน ให้จำศีลภาวนาโคสู่คนเด้อทาน บุญสมภารสินำอยู่สู่เฮาให้พ้นเอง กำลังแห่งแกงกาโลคาหายยาปอง ขอให้พวกพี่น้องพ้องหมู่ไทยสยาม ให้บุญตามนำสู่โคสู่คนมวลพร้อม เอามาท่องนำสีหลวงปู่ลีผู้โลกสา บอกคาถาคากอมพากันตอมว่ารับเอา ติตะกิลาท่านมัทโลกศิลาเพิ่นบอกเอาคาถาเก่าปฐมกาล แต่บ่ลงนั้นมาเก่าการเข้ากี ท่องสามทีจบถ้วนบ่ละบวนควันคา เป็นคาถาขากอมให้บุญตอมทรงสี ครูบาบุญสมบอกสีทวนที่คาถา คาสะคาสะมังเวสตุปะมนไม้หมู่เฮาเห็นแจ้ง ค่ำหรือแลงอย่าลืมท่องสาธยายยามเข้าบ่อน หายจากภัยพยาธิฮ้อน โควิดนอนแห้งแมง เตะยางยังให้ฟง ส่งให้ลงลองน้ำสามมื้อ อย่าสะฟูสันดอกนา ศรัทธาเอ้ย นอ
บาดนี้ นางตอนนี้ เทศนาสุดสาว ขอเซาเไว้นี่ก่อน จบกระบวนเทศน์แล้ว หลานน้อยสิตาว ให้โยมคิดดอกเอาเอื้อ แน่เด้อเมื่อยังกลับสิขอลาเด้อครับ หมู่พระเถรดอกนิดหน่อย ละไผมาฟังธรรมคอย เจ้าหากอ้อยอย่าฟ้าวจม อย่าฟ้าวขมเคียดแค้น เครื่องคอยได้ว่าก่อน อินนา บ่นามหน้าแม่นบักมี แนวน้ำที่ กะงัวเนียเพียพอเฮงเจ้าว่าลาง ผู้แสดงดอกวันนี้ จีวรเหลืองดอกผืนผ้า ปานฝนห้ำน้ำเหือ สาดไม้ด้ามเถือ อย่าเสียวดอกให้ลมเป็นสม เด้อหมู่โยมนะ ละเนียมสิไกลจากอมขมสิห่างละบาน ขันสิไหลละจอง บอกบ่สิละบำ ตาดำละตาธรรม ตาคำละตาเตีย จากกะจันเมงอีก เสียงจะนี้ดอกหำฮ้อง เสียละง่วง ว่าริงเลนนา ละคือจังบ้านสาวเอ สิไกลจากหนองแปน บ้านวังเคน ลาวังโบนบงไหวเสลาคอ บ้านเสียว สิได้ลาบ้านหวาน หนองพิมาน ลาบ้านมีชาวบ้านแก้งดงขี สิได้ไกลจากบ้านวานามองสิห่างน้อง ละคือกะโดนกูปอง ไกลจากกวนแดง แม่เพ็ญศรีเอ้ยนะ แสงสุรีลงลับ สิห่างโลกากว้างนะ สงฆ์ทั้งปวงสิได้ลาผืนผ้า ย้อนสีกาเอิ้นหลวงพี่บวงศิลากีบกี สีแลสีหางแดง ละคือจังไม้บักคาแดง กกบักแดงศิลาโดง องค์สิไลลาฟาน ละมังเมยกะลาเตยละ คือจังตา โอ้ย เตยต้นศิลาไก่ไม้ไข่นน บุญเอ้ยบุญ พระอาจารย์อธิพัฒน์ พระอาจารย์ทินกร สุริยาหลานสิได้พระเอ้ย กะบุเจ้ากลับไป ก่อนลาเด้อสันดอกนา พ่อใหญ่ แม่ใหญ่ แม่ป้า พ่อลุง ข้อยนี้ ข้อยนี้ ก่อนลาเด้อว่าลาเด้อ โอ้ย โอ้ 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 เอ โอ้ เอ โอ้ โอ้ ส่วนไว้หน้ามือของอวยพรต่อ
บัดนี้ เทศนาวสานขอ พอแต่จบลงแล้ว สิได้อวยพร หยุดคำกลอนกระแสเสียงไว้แต่พอเพียงนี้ คุณความดีที่เจ้าสร้างบ่ได้วางพุทธศาสน์ ใจสะอาดผ่องแผ้วได้แผ้วทางพร้อมทั้ง ทานามัยก็ได้สร้างตั้งแต่งแปลงตัว ศีลามัยก็ย่อโยกได้ฮับเอาว่าเนายัง ภาวนามัยตั้งจิตตั้งปานมน้ บนว่าชอบยิ่งแล้วดีถ้วนสู่ขบวน ว่าโยมเอ๋ย ทำแต่ดีล้วนล้วน ใจเจ้าม่วนในธรรมกุศลกรรมบ่ไหลวางให้ห่างไกลพอดี จังว่าดีดีล้นเป็นมงคลนั้นล้ำเลิศ ใจประเสริฐจังสีบ่มีแล้วสิหม่นหมอง คุณความดีที่พี่น้องพ่อและแม่กระทำมา เทพดาให้เล็งเห็นให้พร่ำโมทนาด้วย เทพในเขาในห้วยหนองบึงเจ้าภูมิที่ ธรณีเทพไทยให้เห็นหูห้อมขบวน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดล้วนสากลโลกให้เล็งเห็น เป็นสักขีพยานบุญแก่ผู้ฟังทั้งกาย คนทั้งหลายวันนี้ทำความดีอย่าสูญเปล่า อำนาจองค์พุทธเจ้า ความเศร้าให้ห่างหาย ธรรมบาทสิ่งหายให้หายขาดไกลหนี พระสงฆ์ดีทรงคุณให้แผ่บุญหนุนโย ให้บุญสู่บุญซ้อน อย่าทนหอนเองสุขเกิดเอง เพราะสร้างกุศลไว้มากมี ผลจากทานวานี้ก็มีมากอักโข คือกิตติสัทโธ ชื่อเสียงกระดังก้อง วิสาลโทตกไปห้องแดนใดก็แล้วอย่า ใจสิแข็งแกร่งกล้า สีหน้ากะซื่นใส ปิโยมานา ผู้นี้นั้นไผกะกล่าวสรรเสริญ ดีเหลือเกิน คนย่อถืกใจทุกเข้าครั้ง อาสาหมู่จิตใจตั้งบ่ลงตายไว้บุญกินบุญที่ก่อไว้ใจสิตั้งต่อพลา สุคติขึ้นชั้นฟ้าบัลลาโลกไกลนี้ อานิสงส์ทานมีดังแถลงแจ้งไว้ ขอให้โยมเฮาได้สมใจเจ้านึกอ่าน ผลของศีลกสิตานให้ฟังไว้บ่อนสิจา สิได้ไปอยู่ฟากฟ้ากะเพราะว่าคุณศีล ผู้ที่มีโภคทรัพย์กะเพราะศีลโดยแท้ จะต้องไปนิพพานแท้ คันมีศีลสิ้นกิเลส เพิ่นเทศน์ไว้จังซี้ ผลนี้ให้เกิดดอง ภาวนากะพร่ำพร้อมสิบอกปงอานิสงส์ สิเป็นคุณมหาศาลกิเลสไขให้สิ้น พระมุนินทร์ตรัสไว้เทศนา ตลอดทั่วตลอดปี อย่าได้มัวอย่าหมองคำต่ำต้อย อย่าได้ตกต่ำต้อยให้เฮืองฮุ่งสูงสา ไปทางใดให้คนฮักกะอย่าสิมีว่าภัยต้อง ขอให้เงินทองล้นอย่าอึดจนหาได้ง่าย สุขกายใจครบถ้วนประมวลพร้อมคู่สู่แนว ใจใสดังแก้วไก่พองนวลสี ตลอดปีเกษมสารเบิกบานอุราโลง เอวังลงเอาไว้พรพระไตรสารเพ ขอให้โยมพ่อแม่คณะญาติพี่น้องเกษมสาร อยู่เสถียรนั่นละเด้อ ศรัทธาเอ้